สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักนะคะสำหรับคนที่อยู่ในสถานะโสด ชาวราศีมังกร ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกร ประจำช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ The Sun Justice Two of Cups Two of Wands King of Cups Six of Wands Five of Wands The Lover The Hermit Seven of Wands ค่ะ สำหรับความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะ ชาวราศีมังกรนะคะ ในช่วงตอนนี้ เป็นการเริ่มต้นนะคะ The Sun เข้ามาบอกนะ ไพ่ใบนี้ มันคือการเริ่มต้น คือความสำเร็จ คือความสุข ความหวัง สิ่งต่างๆที่คุณจะได้รับ การรอคอยก็ได้ค่ะ การรอคอยการกลับมาของคนรัก คนรักอาจจะอยู่ห่างไกลกันกับตัวคุณ หรือเป็นความสุข ความสำเร็จ ความสมหวัง ได้เจอคนที่ใช่ ได้เจอคนที่ เข้ามาในชีวิตแล้วเขาเข้ามาเติมเต็ม เข้ามาเหมือนกับเจอคู่บุญคู่บารมี คนที่เขามีศีลเสมอกันนะคะ จะผลักดันให้มาพบได้มาเจอกับตัวคุณในช่วงนี้สำหรับชาวราศีมังกร เป็นการตัดสินใจที่ดีนะคะ เป็นการตัดสินใจที่ดี เป็นการ ได้ ได้เปิดโอกาสด้วยสำหรับคนโสด มันเหมือนกับการได้เปิดโอกาส การเปิดหัวใจ การยอมรับสิ่งใหม่ๆ สิ่งแปลกใหม่ หรือคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตในช่วงตอนนี้อยู่ที่การตัดสินใจ การเลือกนะคะ การเลือกการไตร่ตรอง การพิจารณาเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เลือกคนที่เขาดี คนที่มีศีลเสมอกันกับตัวคุณจะถูกชักชักนำแล้วก็ผลักดันให้มาพบได้มาเจอกับตัวคุณ ที่ผ่านมามันเหมือนกับเป็นการรอคอยอยู่หรือเปล่านะคะ ชาวราศีมังกรคนโสด อาจจะรอคอยการกลับมาของคนรัก อาจจะรอคอยในเรื่องของคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้นะคะ หรือรอคอย การ นัดหมายพบปะก็ได้นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ยัง ที่ยังผูกพัน ที่ยังห่วงใย ที่ยังคิดถึงกันอยู่นะคะ ที่ยังคิดถึงกันอยู่ อาจจะเกี่ยวกับคนที่เขามีในเรื่องของ อายุความห่างไกล อายุที่มากขึ้น หรืออาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของสถานที่ทำงานหรืออะไรที่มันมีความห่างไกลกันเกิดขึ้นนะคะ แต่ตัวคุณก็ยังรอนะ ยังรอแล้วก็ยังเชื่อมั่น The Sun ก็เข้ามาบอกมันคือความสุข การรอ การรออย่างมีความสุข แล้วคุณก็จะประสบผลสำเร็จ แล้วก็ได้ในสิ่งที่หวัง ในสิ่งที่ ในสิ่งที่รอคอยอ่ะ มันเหมือนคนที่ เคย เคยผูกพัน เคยพูดคุย เคยให้คำมั่นสัญญา เคยเจรจาก่อนหน้านี้เอาไว้แบบ วางแผนไว้แล้วนะคะ เป็นการวางแผนที่มีแบบระบบระเบียบจัดสรร แล้วเมื่อถึงเวลานะคะ การกลับมา การตอบรับของคนรักเขาก็มาตามคำมั่นสัญญา หรือคนรักของชาวราศีมังกร ในช่วงตอนเนี้ย เหมือนกับอยู่ห่างไกลกันนะคะ ไม่ค่อยที่จะได้มีเวลาพบกัน หรืออาจจะรวมถึง ชาวต่างชาติด้วยก็ได้นะคะ เป็นความห่างไกลที่เกิดขึ้น แต่ด้วยหัวใจที่ยังผูกพันกันทั้งตัวคุณแล้วก็คนรักนะคะ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นมัน มันมั่นคง มันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น การกลับมาของเขา Two of Cups ก็ยิ่งเข้ามาบอก หมายถึงคู่นะนะคะ แล้วก็จับมือกันนะคะ ไปด้วยกันไม่ยอมทิ้งกันไปไหน เหมือนคู่สร้างคู่สมที่ได้ มาพบมาเจอกัน แล้วก็มาเติมเต็มความรู้สึกดีๆ ให้แก่กันและกันนะคะ เป็นความรักความผูกพันที่ได้มา มาพบมาเจอ แล้วก็จะจับมือกันไปช่วยกันสร้างฝันสานฝันสิ่งที่เป็นเป้าหมายในชีวิตนะคะ ให้มันดีงามต่อไป เป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นจริงๆในความรัก ในความสัมพันธ์ ในความผูกพันในครั้งนี้นะคะ รู้สึกดี รู้สึกดีใจ รู้สึกเหมือน ได้รับชัยชนะ ได้รับโอกาสสิ่งต่างๆนะคะ เหมือนคุณพิชิตได้แล้ว บางคนมันหมายถึงการตกลงมั่นหมาย การแต่งงาน การพูดคุยนะคะ ที่แบบมันมีอะไรที่มัน ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในความรักความสัมพันธ์สำหรับคนโสดนะคะ เป็นการเจรจาต่างๆนะคะ หรือว่าการตกลงการพูดคุยรวมถึงการมั่นหมายด้วยก็ได้ในช่วงตอนนี้ อุปสรรคปัญหามีเข้ามาไหมก็มีบ้างนะคะ แต่ก็จะฝ่าฟันไปได้ ไม่ได้มีอะไรที่จะมาขัดขวางความรักในครั้งนี้สำหรับ ชาวราศีมังกรไปได้เลยนะคะ พบคู่ The Lover ก็เข้ามาบอกนะคะ เป็นคนที่ได้เจอได้พบได้เจอคนที่ใช่ คนที่เขาจริงจัง คนที่ผูกพัน บางคนเหมือนกับ ไม่คิดว่าจะได้เจอแล้วคนโสด ชาวมังกรเหมือนกับโสดมาอย่างยาวนาน เหมือนไม่ค่อยที่จะมีความรัก แต่พอได้เจอในช่วงเนี้ยเหมือนดวงความรักของคุณมันเปิด คุณก็จะได้พบคนที่ใช่นะคะ ความดีที่ได้ทำมา การรอคอย คนรักคนที่มั่นใจคนที่เชื่อใจนะคะ กรรมดีมันส่งผลทำให้ตัวคุณและเขาได้มาพบกันมาทั้ง The Lover มาทั้ง Two of Cups มาทั้ง The Sun มันคือไพ่แห่งความรักไพ่แห่งความผูกพัน คนที่มีศีลเสมอกันจะได้มาพบกันในช่วงจังหวะเวลาที่ที่มันเหมาะสมที่มันลงตัวมากที่สุดแล้วสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงตอนนี้นะคะ บางครั้งอาจจะรู้สึกเหงาเปล่าเปลี่ยวบ้างในหัวใจ เพราะว่าอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของการรอคอยก็ได้นะคะ แต่เขาก็มานะ เขาก็มาความรักของคุณจะมาจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณจะดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ ช่วงนี้มีคนเข้ามาจีบค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันสำหรับชาวราศีมังกร แต่ก็อยากให้คุณพิจารณาดีๆ แล้วก็อยากให้คุณใช้ ใช้หัวใจอะนะคะ หัวใจของคุณสำคัญที่สุด ความรู้สึกความนึกคิดนะคะว่าชอบคนแบบไหน คนแบบไหนที่เราอยู่ใกล้แล้วแล้วเรามีความสุข เรารู้สึกสบายใจนะคะ โล่งปลอดภัยนะคะ ไม่ได้คิดอะไรมากมาย เป็นตัวของตัวเองมากที่สุด รู้สึกสบายใจ คนนั้นแหละคือคนที่ใช่ คนนั้นแหละจะคือคนที่คอยผลักดัน คอยสนับสนุน แล้วก็ส่งเสริมให้ตัวคุณไปในทิศทางที่ดี ให้ความรักมันเจริญงอกงาม แล้วก็พร้อมที่จะอยู่ พร้อมที่จะอยู่ พร้อมที่จะเดินไป เคียงคู่กันไปนะคะ ในความรักนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรในช่วงตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า ในช่วงตอนนี้คนรักของชาวราศีมังกรนะคะ เขาคิดอะไรอยู่นะคะ ในความรักในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มาดูความรู้สึกของคนรักให้นะคะ สำหรับคนโสด Seven of Swords Eight of Wands Eight of Pentacles เขา เหมือนกับเขามีภาระมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลที่จะต้องจัดการอยู่หรือเปล่า จนบางครั้งไม่ค่อยที่จะมีเวลามาหาคุณ แต่ด้วยความรักที่เขามีนะคะ ถึงว่าจะมีอุปสรรคระยะทางหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ เขาก็จะพยายามเข้ามาหาคุณ พยายามที่จะติดต่อกลับมา เพราะเขาก็ยังเชื่อว่าความรักมันก็ยังสวยงาม แล้วเขาก็ยังมั่นคง เป็นคนที่หนักแน่นนะ เป็นคนที่หนักแน่นแล้วก็มั่นคงชัดเจนในความรักในความสัมพันธ์ พร้อมที่จะเปิดตัว พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณ แล้วก็ เขา พยายามทำตัวให้ ให้มั่นคงแล้วก็แล้วก็ดีที่สุด แต่เมื่อบางครั้งบางบางคราวหรือในบางโอกาสบางจังหวะชีวิตจะรู้สึกเหมือนเหมือนเหนื่อยเหมือนท้อหรือว่ามีอุปสรรคมีอะไรก็ตาม แต่ใจลึกๆของเขาเขาก็ยังชัดเจนนะคะ เขาก็ยังชัดเจนแล้วก็พร้อมที่จะเป็นคนรักของคุณอย่างดีเลยนะคะ อย่างดีเลย แล้วก็จะทำให้ความรักครั้งนี้มัน มันยาวนานที่สุดนะคะ เป็นคนที่มีหัวใจที่หนักแน่นในเรื่องของความรักความจริงใจความซื่อสัตย์นั่นเองนะคะ คนรักของชาวราศีมังกรเป็นใครกัน Eight of Pentacles Eight of Wands Seven of Swords กลับมาอีกแล้วนะคะ ก็ จะมีราศีพฤษภราศีกันราศีมังกรนะคะสำหรับคนรักของคุณแล้วก็ชาว ราศี เมถุนตุลกุมนะคะ เข้ามามีความสัมพันธ์เกี่ยวข้อง แต่ทุกคนก็ยังหนักแน่นก็ยังชัดเจน แต่บางครั้งมันบางคู่อาจจะรอจังหวะ เหมือนรอจังหวะ รอโอกาส รอ รออะไรอะ คือมันมีความจำเป็น มันยังไม่ถึงจังหวะที่จะ ที่จะยอมรับที่จะเปิดตัว หรือว่าเป็นช่วงเวลาอาจจะมีกำหนดการเกิดขึ้น มันอาจจะล่าช้าไปนิดนึง แต่ก็ยังมั่นคง แต่ก็ยังชัดเจนกับ ตัวคุณเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่ามันคือความรักที่ มันคือความรักที่สามารถที่จะ พัฒนาต่อไปในความรักในความสัมพันธ์ในสิ่งที่ ในสิ่งที่มันดีงามนะคะ ดวงของคุณเปิดในช่วงตอนนี้ แล้วก็จะได้เจอกับความรักที่เข้ามาสนับสนุนมาส่งเสริม ตัวคุณแบบแท้จริงสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆต่อไป สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ